สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับในเกม LINE Rangers นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว ฮาเดส Hyper Max นะครับ เกียร์ประมาณนี้นะครับ มีโดนแน่นอนแต่ไม่มีอากาศธาตุนะครับ ดูว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ นี่ครับแรงหรือเปล่าบาร์โพไซดอนนะครับ จังหวะนี้โอ้โห จังหวะนี้ตีแบบ รู้สึกว่ามัน ไม่มี damage เลยอะ อ้รู้สึกว่า น่าจะโดนพิษนะผมว่า มันแลดูแบบยังไงไม่รู้อะ รู้สึกว่า พูดไม่ พูดไม่ถูกอ่ะ มันยังไงวะงง ไม่มี damage เลย อ๋อเป็น damage พิษอ๋อ เข้าใจละ นี่ จึก อ๋อเป็น damage พิษ แต่ว่ามันโอ้โห มันได้เป็น damage แบบจริงคือมันเป็น damage พิษอะ เสียดายนะผมว่า มันตายหรือเปล่าเนี่ย มันก็ตายนะแต่ว่า แต่ว่ายังไงก็สู้โพไซดอนในซีซั่นสองไม่ได้นะครับเออซีซั่นหนึ่งไม่ได้นะครับ ก็พอแล้วสงสารว่ะ คือแบบ เน้นเท่เฉยๆแล้วกัน ส่วน damage ก็ จะคาดหวังไม่ได้ครับตัวนี้ก็ แอบผิดหวัง damage ไม่ได้หนักเหมือนกับโพไซดอนน้องของฮาเดสนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าบัฟ เป็นดาเปลี่ยนเป็น damage อืม damage พิษเป็น damage จริงนี่น่าจะแรงอยู่ แต่ว่า ทำใจนะครับ ก็ collabo แรกของปี หกเก้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เกียร์ ก็ประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้ด้วย อพอลโลเนี่ย ยังได้มาแล้วนะ อันนี้เป็น ไอ ดี ทำบ้านหรือว่า ไอ ดี ผมสามารถหามารีวิวได้แล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับการรีวิว อพอลโล นะครับ ภาพไว ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ